สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเจอเรื่องตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเราก่อนหน้านี้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เราเจอลูกช้างป่าพลัดหลงจากแม่ ตัวเล็กๆนะครับ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงร้องไหมครับ นี่คือแม่กำลังเรียกหาลูกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาเจอกันตอนไหนนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังช่วยดูแลอยู่นะครับ เพื่อให้แม่ได้เจอกับลูก เราก็ลุ้นไปนะครับ ตอนแรกที่เจอลูกช้าง คิดว่าเป็นหมูป่านะครับ เพราะตัวเล็กมาก นี่ร้องอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามดูนะครับ ว่าจะแม่กับลูกจะเจอกันหรือเปล่านะครับ รอตามชมด้วยนะครับ